ขอแนะนำ Cotton ยู เอส เอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สุดของผ้าคุณภาพสูง รวมกันในทุกฝีเข็ม สัมผัสความนุ่มและโอบรับความรู้สึกสบายของคอลเลกชันเสื้อยืดจากแบรนด์ besico เสื้อยืดที่มีมากกว่าความสบาย แต่ให้คุณมีส่วนสร้างอนาคตที่ยั่งยืน เพียงเลือกเสื้อยืด besico ที่มีสัญลักษณ์ Cotton ยู เอส เอ เพราะทำจากฝ้าย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผสมไมโครพลาสติกที่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม สัญลักษณ์นี้ยังหมายถึงกระบวนการผลิตที่ยั่งยืนและรับผิดชอบต่อสังคม เสื้อยืด besico คัดสรรเส้นใยฝ้ายคุณภาพ ให้ผิวของคุณได้รับการสัมผัสอย่างอ่อนโยนที่สุด บ่งบอกแฟชั่นในตัวคุณ ผ่านเสื้อยืด besico ที่สวมใส่ได้ในทุกโอกาส พร้อมตอบทุกไลฟ์สไตล์ active ในแบบคุณ เพราะผ้าฝ้ายมีคุณสมบัติระบายอากาศได้ดี ไม่ร้อน อับชื้น สัมผัสกับความนุ่มสบายในสไตล์ที่เป็นคุณ เลือกเสื้อยืดที่ผลิตจากฝ้าย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ค้นพบความสบายในการสวมใส่เสื้อผ้า besico ที่ดีที่สุดได้ที่ Big C